ชีวิตของโบแวนด้าค่ะ ยื่น2ล้านขอให้เป็นภรรยาลับชีวิตโบหลังสามีจากไป5ปีค่ะต้องบอกว่าปัจจุบันเองเนี่ยหลังจากสามีเธอจากไป5ปีถูกยื่นข้อเสนอ2ล้านนะคะขอให้เป็นภรรยาลับเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะทางด้านของแม่โบน้องมะลินะคะภรรยาคนสวยอดีตพระเอกที่หลายคนเคยชื่นชอบปลูกต้นรักอยู่กับอดีตพระเอกชื่อดังเมื่อหลายปีก่อนอย่างหนุ่มปอค่ะเขาเป็นอดีตพระเอกที่หลายคนชื่นชอบมีทายาทร่วมกัน1คนคือน้องมะลินั่นเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าโชคร้ายค่ะหนุ่มปอเองนั้นก็จากไปตอนนี้รวมๆแล้วก็มากกว่า5ปีนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นเองก็ต้องบอกว่าทางด้านของสาวโบเองเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเองนั้นสุดจะทนหลังจากสามีจากไป5ปีกับเรื่องที่มีข้อความเด้งขึ้นมาหาแม่โบและบอกว่าขอเลี้ยงดูให้เป็นภรรยาลับๆมีรายละเอียดกติกายิบย่อยที่ต้องบอกเลยว่าเสนอให้เจอกันเดือนละ3ครั้งครั้งละ6ชั่วโมงพร้อมทั้งต้องมีการตรวจร่างกายกันคุยเหมือนติดต่อทำธุรกิจร่วมกันสำหรับข้อเสนอนี้อยู่ที่เดือนละ1.2 ล้านให้พบกันในทุกวันที่1 15 30ของทุกเดือนเป็นสถานะรูปแบบลับๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะแม่โบยังบอกว่าคือไม่มีการผูกมัดหรือผูกพันนะพร้อมทั้งยังบอกว่าหากแม่โบสนใจในข้อเสนอนี้มัดจำให้ก่อน 200,000 แม่โบนั้นก็สุดจะทนกับข้อความนี้ค่ะถึงขั้นที่มีการนำมาโพสต์ผ่าน Instagram จัดชุดใหญ่ให้กับผู้ใหญ่ใจดีด้วยการเขียนแคปชั่นว่าขอโทษนะคะไม่รับงานแบบนี้เก็บเงินคุณไว้ดูแลตัวเองและครอบครัว ทำคิดถึงครอบครัวให้มากๆนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แม่โบออกมาเปิดเผยค่ะ